the welcome to the channel again i'm uh, the way home to vientiane uh, capital after i uh, vacation on the Phuong district vientiane uh, province for tonight so today I'll go back to vientiane capital use uh, expressway สบายพี่น้องเนาะนี่ข้าพเจ้ากัามาอยู่าทางดวนจากเมืองหินเหิบจากมุงหน้าสูนัรอหล,ลงจันทร์หลังจากข้าพเจ้ามาตกพออยู่เมืองเฟืองเนาะได้สองคืนก็จะ กับขืนชูนครหลวงมิ่งจันทร์เนาะกับเป็นยังไงกับข้าพเจ้ากับซีพยัญชนะท่านไปเลยพี่น้องเด้ดอดอันนี้กับจะแยกไปสองเบื้องใครเนาะเบื้องใต้จะไปเมืองวังเวียงเบื้องขวากับนครหลวงมิ่งจันทร์เนาะเหลังแก้วเข้าเข้าอินเทอมาแล้วเพราะว่าท่านจะไปเมืองเฟืองเนาะท่านจะออกทางกับหินเทอมไปไหนเด้อออกทางอินเทอม สำหรับผู้ที่บูมู้เนาะการขับเจ้ากระแช่ถนนนิมาสองสามเซอแล้วแต่บริเหตุพี่เพ่พี่น้องเขาบนเดี๋ยวว่าอีกจุด้นึ่งทางนี่เนาะถ้าเป็นรถเก๋งจะเลี่นร้อยกิ่รถมตตอตัวสมุงถ้าเป็นรถนักหรือรถมี เป็นเพลนแปดส80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่พี่พ่องเดอ้อ yeah. กฎระเบียบคือประเทศนอกละ่ะอตัวทางด่วนนี่เนาะว่าทางซ้ายไปว่าให้เป็นทางพานเนาะเพลนพานซึ่งต่ว่ารถใหญ่ เดมนัำสูงกับพญามใส่เลนขัวเนะาะด่านหานครเราเหมือนกันยี่สิบสามกิโลเมตรจะผ่านเมืองกับพ้นค้ำแล้วก็พ้นฮงเนาะกระใสเวลาอยู่ประมาณสมงปายนิดนึงก็น้อยจา้าทั้งเขา้าทั้งดวนเมืองหินเห็บเข้ามาสู่กายพ้นฮงไปกายพ้นค้ำไปพ้นค้ำก็ยังเป็นพ้นฮงเนาะ รากาไปถึงนครเวียงจันท์ประมาณ70็ดสิกิโลเมตรเพราะว่าเขาสามารถคือรถขับเจ้าคีเป็นรถตู้เนาะทานสามารถแล่นได้100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนาะข่าวครับข่าวเจ้าขอ,ขอ,ข,อ,ข,อขอบใจครับแคมเอรซีเนาะซื้อ,อซื้อวันซื้อซะเนาะก็มันเป็นแรถขายไอเดียสิดีแล้วก็ขอขอบใจที่เราย่อง หลานสายพระเจ้าว mm ังครับรถอีเนาะเพราะว่าสลายเราจะเห็นส so ุดท mm ้ายว่าเขาใส่เลนหัวเขาจะพาเเ็มเลเลนส์สายส่วนนั้นเนาะแต่ว so ่าเราเพียงแต่ว่าเราแนน้ำว so ่าระวังการขับรถทางโค้งระวังแต่เขาเสียลักและไปต่ำทั้งพาทั้งกางอันเนาะอาจจะเป็นไปได้เนาะขอขอบใจกับเอ็มซีเพราะนั้นเพ่อให้คำยึดคำเหตุม้า ครับเจ้าเห็นอยู่ลังบอลกับนาะ์บาร์เรียร์ทั้งกลางกันกัเจพังไปนอกหรือหรือรุดย้อนไปลระดึกลดต่ำเนาะครับเจ้าก็สังเกตเห็นอยู่เดขอบขอบใจครับเอฟซีกูเทียไฮคอมเพลต์วัชนึงเด้อร์ครับเราก็ตอบมาแล้วเนาะอยู่ประเทศนอกกันพี่น้องเล่นไส้คือเขาจะเป็นเพียนอ่า ผ่านที่ซื้นนอน้งให้น้อหรือว่าคำคิดเป็นการ passing เล่นนอ้อเราหลังจากเจ้าเจ้า passing เล่นลน่ะกลายรถตัวนี้ไปแล้วก็ท่านสามารถไปอยู่เล่นขออัวได้ท่านจะไปอยู่เล่นใต้ตลอดแบบเดียวกับคนระเบียบผมรักษาคนเขา yeah. ลายญาห่างเนะาะระยะห่างพี่น้องการขับรถอยู่ทั้งทั้นด่วนนี่เป็นระยะหาญางประมาณ200เมตรต่อคันเป็นบ่อยกิโลใกล้กันแต่พี่นอ้องเด้ออ e a h The Expressway uh, i n v i t w e n b e n Bienchen uh, Capital g o j u b o t e n Whatever The Speed is 100 k m Per hour for the car. For the big truck, for the a bus, they let allow the 80 kilometers per hour. Yeah. And the distance in between the car, you have to uh, away from 200 meters yeah. from another car. แต่พี่น้องก็ให้บ้านมาเมืองเขาน่ะผู้ใดอ่าที่อยู่ต่างประเทศเนาะบรเคยกลับบ้านมาเนาะกับเมืองบ,บ้านเขา,า,าบ้านเมืองเขานเนาะทางด่วนกับแบบที่ต่างประเทศเนาะแต่ว่าประใทศแลนด์นแต่สูงสุด100ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อาจจะเป็นประมาณ60ไมล์เนาะ6กสเม้า์ per h o u r หาสิบเม้าสิบเมาแต่ว่าขยู่ตามเทศแล้วแต่เทียบไซล์ระดับรรจะไว้กันเทศเราเดลเมอครับเจ้ากระครับหยู่ประมาณร้อยสองร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชมงศลอกกันเทียบไซ่เมาก็เป็นเจ็ดสบห้าแปดสบเมาต่อชมงอยู่ตามเทศเนาะคือ,อยอมิกาเจ้าอะไรเป็นเม้าร้อยเม้าร้อยกิโลเมตรนี่ซ้ำกับห้าสิเมาต่อชมงเนาะหรือว่าสี่สิบหประมาณนี่ วา่าเราพี่น้องเนะรถนักที่ยังเบื้องขวาตลอดกับเป็นกัเป็นระเบียบมีอยู่นอกแล้วเขาจะพานไปแบบนี้หลังกับแบบนอกแล้วก็เขาเ้าไปเล่นหัวขึ้นนอกเห็นคิดว่าเบื้องใต้เป็นเล่นเล่นเล่นพาดซื้อพี่น้องเด้อะวา่าเบื้องทิวทัศน์ทุกผาการที่ด้พี่น้องเด้อมาเยี่ยมยามบ้านเขา อันนี้จะเข้าอมงไ์จะงเข้าไปอมงแล้าง,งนี่อมงความเนขแบบตางประเทศอัน,นั้นก็เป็นทางดวนทานดวนหลาจีนนะอะอุมงมีสภาพราพ้าาจีนเนาะทั้งหน้า500มเ,าาเาามตรเนะรานะเดี๋ยว่าระยะนี่ครับเจ้าสีพยามงระยะแงยวร่าวงงวยเเมตรพี่น้องเด้อ d i s t a n e นี้น t ะนี่ about 835เม t อันนี้เป็นรมม่ระวางอ่น้าเทอบอ่อทั้งเขาอีเนื้อแล้วก็ก่มาแล้วะแต่ว่าจะออกไปแซ่อ่นองเนี้ยวนอออกทั้งนองเนี้ยวนองแตงอย่างอ่สีกุตะบอม เป็นอุ้งวงไปอุ้งวงมาะะเลืเลือใส่หอมกันมาเล่กร้านประ,ระเทศกับเจ้าใส่หอมกันเนอกข่าวเจ้าเห็นแล้วแต่ว่าอยู่บ้านเขานี่มีสองเลนแต่ว่าบม่ได้ใส่หอมกันนอกเป็นวันเว่ยวันเว่ยทราฟฟิกก็ได้จ้ะบ่มีจุดหยุดพักเขาได้ทางด่วนของล้าบ่มีจุดพักเนาะแต่ว่ามันมีนนสามเลนเลนซ้ายเป็นเลน ผ่านเลนขวเป็นเลนที่ว่าเลนซ่าเลนธรรมดาเลนขวชดุดจะเป็นจุดอจอดเอเมจีจนชีเดือดวนเนาะ,ะสาเหตุว่าพักรถบอน้่งขึ้นในบอสีนอกกั้นในเนาะหรือเปลี่ยนกันครับบอสีแต่ว่าทานสามารถขึจอดกันได้ตามขับเจ้าคือว่าประมาณ15วินาทีหรือ20วินาทีเนาะ,ะถ้ารจัน์เป็นแทน้เนาะ ว่ารถทนันติดคัดติดคัดท่านสามารถจอดได้ดนแล้วก็โทรให้รถมันแกวแน่นอนแต่แบบตามเทศเดนเซ่ดอนฟอลล์กรอสตรี่เรียกว่าคลิปเปิล่์ห่อเดะแถวอยู่ดอน that grocery like 200 meters